รถเพิ่งจะมาเดินทางมาถึงที่วัดท่าซุงเพื่อจะมาออกโรงทาน จัดเลี้ยงในวันนี้กับวันพรุ่งนี้ ในนามของโรงทานท่านเจ้าคุณวัดวีระโชติ หลวงพ่อพระภาวนาประชานุกูลเจ้าน้ำอำเภอบางน้ำเปรี้ยวเจ้าวาดวัดวีระโชติธรรมาราม ตอนนี้ได้เดินทาง ญาติโยมลูกศิษย์วัดวีระโชติได้มาถึงวัดท่าซุงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชมรอบบรรยากาศวัดท่าซุงกันนะครับ รถสองแถวคันนี้เป็นขนเสบียงมานะครับหลวงพี่เจี๊ยบมารถสองแถวคันนี้ นำกองเสบียงมงหม้อกระมงกระมังกระทงกระทะอุปกรณ์ทำทั้งหมด ล่วงหน้ามาก่อน เพื่อจะมาถึงวัดท่าซุงนะครับเพื่อจะจัดเลี้ยง ถวายงานครบรอบวันมรณภาพขององค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานครบรอบ31 ปีที่วัดท่าซุง นะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่แม่ครัวจิตอาสา ลูกศิษย์วัดวีระโชติ ได้ร่วมกัน เตรียม อุปกรณ์จัดเลี้ยงตั้งเตาแก๊ส ตั้งอุปกรณ์ภาชนะ นะครับผมอะ
พี่เปิดไฟฉายอยู่เปิดแฟลชอยู่
เอาเหรอเดี๋ยว